ในสากลโลกนี้ โดยเฉพาะปู่องค์ดำ องค์ปู่เวสองค์ยามนี้จะหากลูกมีบุญเหลือ ขอให้ลูกสร้างปาฏิหาริย์อีกใน1พฤศจิกาขอให้มาชุดเน้นที่มีศูนย์ซื้อหยังก็ได้ให้มีศูนย์มี08 07 78 04เม็ดเดียว0880 3ตัวมี078กับ084ขอให้มาในชุดนี้ หรือว่าเป็นเลขธูปปู่ก็ได้ เลขธูปปู่ลูกก็จะมีเอาเอ้241 24 21 41แต่ว่าขอให้มาลางก่อนเอาเลขหลักศูนย์เด้อเน้นไปที่หลักศูนย์เด้อปู่เด้ออย่าเฮ็ดให้ลูกขายหน้าขายตาเพิ่นเด้อพาสร้างปาฏิหาริย์อย่าให้ขายหน้าขายตาเพิ่นขอให้มาพี่น้องเพิ่นมาบักหลายอย่าให้ลูกเสียหน้าเสียตาออกพรรษาแล้วปู่พ่อกลับมาเมื่อแล้วก็ขอซอยบารมีลูกอย่าให้ขายหน้าขายตาเพิ่นเพิ่นถาความหวังจากเฮาเฮ็ดให้ลบคำครหาที่คนด่าเฮาเว้าให้เฮาอย่าให้ขายหน้าขายตาเพิ่นเด้อปู่เด้อสา
ออกมาแล้วทุกตัว
เหลือแต่เลขธูปเลขธูปก็ออกมือวัน
หมายความว่ามันสิออกก่อนเลขใหญ่ออก
แม่นสอบก่อนเด็กไงครับ
มันสิเป็นวินาทีของเรางวดนี้แล้วเนาะ
แม่น เดี๋ยวนี้อาจารย์กำลังปังขาออกเพิ่งสุดโตเลยแจกเงินอย่างเดียว
เอา แสดงว่า งวดนี้แล้วสนะ
ครับ เข้าทุกงวด
เข้าทุกงวด
เลขอาจารย์เป็นเลขอาจารย์เข้าทุกงวด
เป็นเลขอาจารย์หมายเดี๋ยวหมายความว่าเจ้าเนี่ยเอาเลขอาจารย์เนี่ย
แม่น แม่นครับเพราะฉะนั้นขาลูกศิษย์เพิ่นตัดนะถ้าตัดเล่นครับเข้าตัด
คือมันจะเป็นตัวชอบ
คือ แม่นเลขอาจารย์มันเป็นตัวชอบแบบปู่เพิ่นให้ออกจังซี่คือ
เนี่ยปูบ่ได้ออกจังซี่
ลูกศิษย์ถือจังซี่ไหม
โอ้
มือเพิ่นแห่น่ะออก07ครับพอมาวันจันทร์ออก78กับ84พอผมก็ได้บ้ามเหลือสุดนี้บาด
ค่ะ โอ
04กับ
้
80มันก็ได้เป็นจังซี่เลยครับ
พี่น้องเบิ่งอ่ะ
04 80 4ตัวตรง
เอาอ่ะอันอ้ายสี่ก็ดู
ใช่ครับ04 80ได้เป็น4ตัวตรงครับ
บัดนี้เล่าตัวใดเล่าบัดนี้ เอาเล่ามื้ออื่นนี่ละสี่
ถ้ามืออื่นเนี่ยเป็น มันที่เป็น00ครับ แล้วก็
00
24
00กับ24
กับ41เลขทูบครับ
00 24 41ก็เลขธูป241
ครับผม 241 แต่ 21ออกไปแล้ว
แต่ว่า สอง
นี่แต่แสดงว่าเป็นเลขใหญ่เลยครับ ป
แต่ว่าที่แน่ๆมันเคยออกอยู่แล้ว
ังๆเลยครับ แมนครับ
เสียวัดเข้าทุกงวดนั่นวะ
เข้าทุกงวดเข้าทุกงวดเลขอาจารย์ยังเหลือแต่
เอ๊ะนั่นได้70
70กับ 08
พี่น้อง 70 ยังมีอยู่
ใครออกมาก็อุดหนุนได้นะครับ
มาอุดหนุนได้นะคะ
เคยแตก6 ล้านอยู่ปูหินครับแทง
ยังมีอยู่ 08ฮะว่าจะไรก่อน
6ล้าน คนแรกอยู่ปูหิน
ของเจ้านั่น
ปูศิลาแมนครับ
เอาเจ้าเคยแตก6 ล้านมาอยู่นี่
16 สิงหาคม แมน620405ครับมีรูปเพิ่นติดไว้อยู่ร้านซ้ำอยู่ข้างทั้งแต่เป็นตรงรูปเหมือนปูครับ
ค่ะ
นาดอนเป็นคนถือครับ
เจ๊ต่างยังไม่ได้เคยไปจักเทื่อ
ครับเจ๊ตังมันเคยไปสัมผัสล่องเมืองครับ
แม่น ต้องไปสัมผัสเนาะ
ครับ
แสดงว่า เสียนี่เคยให้ตัวเลขโชคลาภ
แม่นครับก็หายโชคลาภมาแล้ว
FC หลายแล้วตัวนี้
สุดหนึ่งแล้ว
งวดนี้เดี๋ยวสิให้ FC เท่าไหร่นี่
วันนี้จะให้ FC จัก
แตกจักล้าน
60 ล้านครับ
60ล้านใส่สุดใด
608 เท่าไหร่ สุดหนึ่งเลยครับนี่608 FC ไปสนใจมากนะครับ
ฮะ 608บ่
ครับผม
เอาเป็นเลขอาจารย์คือเก่าเนาะค่ะเนาะ
เป็นเลขอาจารย์ที่เราครับวัน ไปบอก
บ่ครับ เป็นอย่างไรได้โชคบ่
บ่ ยัง
เพิ่ง
บ่ทันได้อิหยังเพราะเพิ่ง
ลงไปมือเนี่ย
ฮะ
ค่ะ
งวดแรก
อยู่ไส แม่นเพิ่งมา
น้องเขามาจากฝั่งลาวใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
อุ้ยอยู่สวนเขตบ่
นะคะ
บ่ค่ะ อยู่ปากเซ
อยู่ปากเซ
อ๋อ
นะคะ เป็น FC ของอาจารย์นานหรือยังคะ
มาจากทางเมืองกาญ
แม่น ตามที่อันนี้ก็โดนแล้วเดะค่ะ
เฮ้ย ปาก
อยาก
ฮะ
เซ่เพิ่นมาจากโขงเจียมบ่
มาแต่ว่าพอดีมีโอกาสได้มาก็เลยมา
อ๋อ มีโอกาสได้มาแสดงว่ามาเที่ยวพร้อมแล้วก็เลยมาพี่พร้อมแม่นบ่
พี่น้อง
แม่น
ค่ะ
เดี๋ยวแชร์ให้อ่าน
ขออนุญาตถามหน่อยค่ะ เคยโชคดีกับอาจารย์หลายเทื่อบ่ค่ะ
ก็ โชคอยู่เรื่อยเรื่อยอยู่ค่ะแต่ว่าก็บ่ค่อยแบบว่า
อืม
ส่วนหลายได้แต่สองตัวจั่งซี้นะ
สองโต
แม่น
ค่ะ แต่ว่า
คือหว่างหนึ่ง คือหว่างก่อน66กับ44จั่งซี้ก็ได้แต่สองใบ
เดี๋ยวอ่านซื้อผมเนี่ยผมอ่านมาออกอ้าวผู้
อืม
อ่าน
อยู่ข้างบนนี่นะครับเดี๋ยวเพิ่นซื้อหยังเพิ่นมาจากฝั่งลาว
คนใดน้อ
อยู่ข้างบนนี่ครับ
อยู่ข้างบน
ข้างบนใดล่ะวะเนี่ยเอาเบิ่งกระดูเรือนบ่
โอ้ ตัวใดน้อ อ๋อคิดว่าสิรวยบ่
อันนั่นแหละ อ๋อ คิดว่า
อ๋อ
ข้างบนนี่บ่ที่
จะรวย
ข้าง
ว่าเพิ่น
อืมจ้ะ
บนใช่เป็นภาษาลาวไหมครับ
อ๋อ นี่บ่แม่นบ่
ครับ
น่าจะเป็นชื่อเพจเขาเนาะ
อ๋อ
ชื่อเขาซื่อซื่อเดะค่ะ
บอกครับ
อ๋อ
อ่านมาจากไหนครับ
แม่น ที่จริงเขาเขียนว่าสาธุซื่อซื่อค่ะ
บ่แม่นข้างบนนี่ไหมซื้อเพิ่นไหม
อ๋อ เพิ่นอยากถามชื่อ
ชื่อโอ้ ชื่อเพิ่นข้างบนนั่นบ่ คิดว่าสิรวย
แปะ
อ๋อ
เพ
<chuckles>
สวัสดีครับเป็นเพจน่าจะเป็นเพจ
จ เพิ่นสิทักทายนะ
คิดว่าจะ
อ๋อ
เพิ่นบ่รู้
คิดว่าสิรวยขึ้นมานะครับพี่น้องชาวลาวนะครับก็ขอขอบคุณนะครับพอดีเจอพี่น้อง
วันนี้นะคะก็น้องมาจุดธูปแล้วใช่ไหมคะขอเป็นแนวทาง
ค่ะ
ฟังเดียวกันครับก็ได้ถามเพิ่น
ของอะไรคะ
อ่า <chuckles>
คิดว่าสิรวยนะครับเนอกขอบคุณหลายๆด้วยครับเจอ
ขอเกือบว่าทุกเรื่องเลยขอ
ขอ
FC
นี่ก็คือขอให้แบบอยู่ดีมีแรงแล้วก็ขอให้แบบมีโชคมีลาภ
มื้อนี้ขอทุกเรื่อง อยู่ดีมีแห้ง
ถ้า
ค่ะ
ขอให้อยู่ดีมีแห้งขึ้นมานะครับ
บุญไหนที่แบบว่า สร้างมาเยอะก็ขอให้หลุดพ้นในความยากจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ก็ขอ
ขอ
ขอ
ส่วนบุญ
มีโชคลาภบ่ครับอืม
ค่ะ
ขอให้หลุดพ้นจากความยากจนอะไรบ่ดีก็ให้บ่มีให้หมดไปจั่งซี้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าโชคลาภนี่จะขออยู่แล้วใช่ไหมคะขอประจำอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ แม่น ส่วนมากจะขอแบบเรื่องขอให้แบบสุขภาพค่ะแรก ๆ ก็คือสุขภาพแข็งแรง
อ๋อ
อะไรอย่างงี้ ไม่ให้เจ็บให้ป่วยค่ะ แล้วก็โชคลาภก็ค่อยตามมาทีหลังถ้าเรา
อันดับแรกก็คือต้องขอสุขภาพก่อน
อืม
ใช่
ก็มาขอดีแท้ครับ <laughs>
เนาะมันหน่อยมันไม่ค่อยมีคนขอสุขภาพนะ
เพิ่นขอดีดีไหม ครับ
ค่ะ
ที่มาเนี่ยมีแต่อยากขอ
ขอให้อย่าเจ็บอย่าป่วย อะไร
อืม
ครับ
อย่างงี้ แล้วก็ต่อ ที่แรกก็ขอให้แบบว่า เออ อยู่ดีมีแรงเนาะ ภาษาลาว
ค่ะ
เออครับครับ
อยู่ดีมีแรง
ค่ะอยู่ดีมีแรง
อายุดีไม่แห้งนะครับ
เออ ให้อยู่ดีมีแรง
อืม
ก็คือข้อเข็ญ
ค่ะ
ก็อย่าให้มีจั่งซี้นะ
ข้อเข็นอย่าให้เจ็บอย่า
ครับ
อย่าให้เจ็บอย่าให้ป่วย
ให้ไข้เนาะ
เออ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อันที่สองมาก็คือแบบว่าทำมาค้าขายอิหยังก็ให้แบบ
ทำมาค้าขายให้ประสบความสำเร็จให้มัน
สำเร็จ ให้ แม่น
ตอนนี้ค้าขายยังครับตอนนี้
เจริญ ทำธุรกิจหยังค่ะ
ขายของชำอะค่ะ
อ๋ออยู่บ้านได้บ่อยู่ฟังกันเลย
อืม
อยู่แต่ว่ามาเปิดอยู่เมืองไทยค่ะ
อยู่เมืองไทย
อยู่
เอ้าเ
อ๋อครับ
กาฬสินธุ์
มืองไทยก็มีเอาเจ้าอยู่กาฬสินธุ์เอาบอก FC แหน่เธอเพิ่นไปอุดหนุนเอาอีหลีเด้
อ๋อ อยู่แถวอันนั้น สี่แยกทางไปโรงพัก
ซีเรียส
อยู่ตลาดค่ะ ตลาดแลงค่ะตลาด
ฟังไหน
โอ้หลังออมสิน
อยู่
มองใด
หลัง เพราะว่าพึ่งมาอยู่อะค่ะ
อ๋อ
ก็เลยบ่ค่อยรู้ปานใด
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่ไอ้
ตลาดแรง
อยู่สี่แยกตลาดแลงทางไปโรงพักค่ะ
ตลาดแรง ทางไปโรงพักเดี๋ยวโรงพักโอ้มันจะไปทางคุณเด้
ทางไปโรงพัก ตลาดนัดไหม
มันจะอยู่ฝั่งขวาถ้าเราตรงไปกาฬสินธุ์ใช่ไหม
แม่นแม่น
โอ้รู้จักอยู่เขาเคยไปอยู่ตลาดแรง
เคยไปกินร้านอ่านร้านเออแม่นแม่นมีร้านก้อยต้มอิหยังอยู่หั้นอยู่ค่ะ
มีอาหารมีอะไรด้วยนะตอนเย็นเนาะอ๋อ อ๋ออันเจ้าของขายหยังก่อค่ะ
ขายแบบเกี่ยวกับพวกของชำอะค่ะคือพวกน้ำน้ำทุก
อ๋อ
น้ำดื่มครับ
ประเภทเลยพวกน้ำอะค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเป็น อ่ะขอถามหน่อยโชคลาภสักหน่อยนะ
ค่ะ
ขอถามโชคลาภงวดนี้
อ๋อ
มีแนวทางตัวไหนฝาก FC หน่อย
มีแนวทางตัวไหนก็
แมนจ้ะ
น่าจะ 30หรือว่า130ก็กลับๆเอาค่ะ0330อะไรประมาณนี้
30 130
ใช่
ที่มาของตัวเลขค่ะ
โอ้ที่มาของเก็บตังค์ได้
มาแต่ใส ฮะ
เก็บตังค์ได้ค่ะ
เก็บตังค์ได้
แม่น
อ๋อก็เลยเอาตัวนี้เป็นโชคลาภป่ะจ้ะ
ประมาณ
แสดงว่าเคยได้โชคแบบนี้ป่ะ
เคยอยู่ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเพราะว่าจุดอยู่ค่ะ
เอาเลข เดี๋ยวนะ 130
อันที่เนี่ย คือฝันนะคะฝันว่า
ฝันว่า
เก็บเงินได้20บาท
อืม
แต่ว่า ในแบงค์20อะพอกลับด้านมันก็จะเขียนว่า130แต่ว่าโดยที่ซื้อเนาะซื้อลอตเตอรี่ก็จะซื้อ02แล้วก็20แล้วก็ 130แล้วก็3003
อืม อันนี้คือที่เราซื้อไว้โอ้ย
นี่ก็ซื้อเต็มไปเลยเต็มในกระเป๋า
เต็มเลยแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องคะได้รางวัลที่หนึ่งแน่ๆเลยนะคะลุ้นลุ้นกับน้องเขานะคะ
เยอะแยะ เยอะแยะ ฮะบ่ต้อง ถามว่าจักใบหลายแรงหลายแรง ยังสิมีต่อๆอยู่เรื่อยๆ
อืมมีหลายแห้งอันนี้มาดูบางส่วนก่อนเนาะค่ะเนาะ
หลายแรง
เบิ่งบางส่วนก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะ
หลายอย่าง มีหลายอย่างแล้วก็อันนี้อย่างละใบนี่มันก็หลายอันหลายแบบหลายสไตล์
หลายแบบหลายสไตล์3002 03
อื ม
02 23และ77นะคะท่านผู้ชม ตัวเลขของอาจารย์มีมักบ่
รู้สึกมักเลข8แหมบ่รู้ว่าสิ8หยังแต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งก่อน
อ๋อแต่ชอบเลข8
แม่น
แต่ว่าตอนนี้เราจะรอลุ้นเลขธูปใช่ไหมคะ
แม่นรอลุ้นเลขธูป
อธิษฐานกับปู่หยังบ่สมมติว่าจุดธูปแล้วมันแตกสามโตว้
โอ อันนี้คือแบบ บ่รู้ว่าอยู่นี่เพิ่นว่าอยากได้อิหยังเนาะแต่ว่าตามที่เราเห็นคือจั่งซี้ถ้าเป็นของอิหยังที่มันเก่าแล้วอิหยังซี้นะ เราก็สิแบบ
อ๋อ
ถ้าเพิ่นให้ก็สิซื้อมาให้เพิ่นใหม่ทุกอย่างเลย
อ๋อสมมติว่าเฮาถูกเนี่ย
แม่น
คือว่ามัน
บ่ว่าแต่สองบ่ว่าแต่สามตัวสองตัวอิหยังก็ได้
จะซื้อมาเปลี่ยนให้เพิ่นอยากให้เพิ่นเบิ่งเล่นของใหม่ได้ชุดใหม่
แม่น แม่น อยากนี่รถก็เก่าแรงและร้างแรงเลยนี่อยากได้ใหม่ก็สิหาซื้อให้ใหม่ซื้อให้เล่นใหม่
โอ้ รถมันเก่าแล้วเขาถูกแต่โดนแล้วเอาอยากเอาใหม่ๆเนี่ยมาให้เพิ่นใหม่ๆเนี่ย
แม่น อยากเอาใหม่ใหม่คันใหญ่กว่านี้อีกเอามาให้
นี่อยากได้โอ้คือเว้าถูกใจแท้
แล้วก็ ชุดนี่ก็สิซื้อมาให้ใหม่เก่าแรงแล้วนี่
ฝนตกห้ามแล้ว <laughs> ขาดแล้วก็มี
แม่นขาดแล้วนี่ก็มี คันอยากได้ใหม่นี่ก็สิซื้อมาให้
ว่าจะได้ก็คันได้คันอยากได้ใหม่
คันอยากได้ใหม่ก็สิซื้อมาให้ คันให้โชค <chuckles>
ค่ะน้องยังค่ะขออนุญาตถามซื้อ
อ๋อ ชื่อขวัญค่ะ
น้อง
น้องขวัญ
น้องขวัญน้องขวัญบอกว่าถ้าแตกสามตัวหรือสองตัวจะซื้อให้ใหม่เลยจะเป็นชุดจะเป็นรถหรือว่าของเล่นต่างๆจะเปลี่ยนให้ใหม่
ใช่
นะคะขอให้แตกเหอะ
อ๋อ
นะคะขอให้เข้าตอนนี้รอเลขทูบเนาะ
ค่ะ ค่ะ รอเลขธูป
ไปดูเลขทูบกันนะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวก่อนนะครับ
ไปพี่น้องค่ะเดี๋ยวตามน้องไปเบิ้งนะคะว่าตัวเลขของน้อง
ก็แคบ
นะคะจะเป็นตัวไหนนะคะพี่น้องคะ
แอดมินแนะนำมาเส้นทาง
ของเจ้ามันมีตัวเลขสองทาง
น้องขวัญนะคะก็เป็นFC นะคะลูกศิษย์ฝั่งลาวนะคะ
คือมีทางเดียวเป็นจะเอาพักมา
เป็นจังใดตัวใดเนาะ
อันนี้42แต่ว่านี่ของเอื่อย
ของน้องขวัญตัวไหนอ่ะ
ของขวัญตัวนี้
อันนี้ค่ะ แต่ว่ามันมีสองฝั่งเลยเอาคือมีสองฝั่ง
แล้วสองฝั่งกับ 42เหมือนกัน
เอ้ามีสองฝั่งด้วยเหรอ
โอ้มีสองก็
ปกติคน
อุ้ย
นั่นแหละก็ยังว่าเขาก็ยังงงมา
อ๋อคอยตกใจเลยแบบ
นี่ไงตรงนี้ก็มีตัวเลข42อะไรก็42
ตกใจเลย
ปกติมันจะมีฝั่งเดียวใช่ไหม
ใช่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 
เด้เลขเบิ้ลมา422 ก็แน่เลยยัง22 ดังสิตายไหวเลยไหวเลย
อืมท่านผู้ชม เขาจะมาไหว้ปู่พี่น้อง
ตาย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 
422 ทะเบียนรถเลย22เลยทะเบียนยาง
แต่ที่แน่ๆแต่เรายังไม่ได้มีใช่ไหม24เดี๋ยวรอดูนะคะ
ฟังนั่นก็มีไหม
ฮะ ฟังนั่นตัวใดล่ะคะ
จ้านี่เด้ค่ะ
ฟังนั่นเนี่ยตัวเดียวกันค่ะ 42 42
ตัวเดียวกันเหรอ อ๋อ ฝั่งตรงข้ามนะคะก็จะเป็นตัวเลขเดียวกันนะคะตอนนี้
เนี่ยมันต้องมาดูฝั่ง
อ๋อเหรอเดี๋ยวตัวนี้ก่อน
เนี่ยฝั่งนี้ด้วยค่ะฝั่งนี้
ฝั่งนี้ด้วยเหรอ
โอน
อันนี้มีสองด้าน อันนี้มีด้านเดียว
อ๋อเหรออ่ะเดี๋ยวเราจะอ้อม
ไปค่อยมานี่ผมก็ยังไม่เคยเห็นสองทั้งสองทางมันมีสองทางเหรอ
เอา ให้พี่เราเบิ่ง
เป็นงงเนาะงงงง
อ๋อ
มีทางเดียว
งง
ปกติมันก็มีตัวเลขทางเดียวใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะมาดูฝั่งนี้นะ
นี่อ่ะ
มาด้วยกันใช่ไหมสามคน
อะไรกันครับ
ตาม
สามคน
เป็นพี่น้องกันได้เนี่ย
เอาบอก
แต่อันนี้คนพี่สาวอันนี้น้องสาวอันนี้น้องชาย
เอาก็แปลกประหลาดแท้
นั่นสิ
บ่เคยขออนุญาตเด้
มาแต่เด็กเออ
อ ตัวเลขเป็นเหมือนกันเลยเนาะ
จ้ะ
นะคะท่านผู้ชม
เหมือนกันแต่มันแปลกที่ว่ามีสองร้านซื่อ
มันออกไหมสองสองสองอะไรคะ 22ในข้างหลัง
ๆโอ้ยโหน
สี่อะไรคะ42อะไร
42
42อย่างเดียว
ข้างล่างไม่รู้ว่าตัวอะไร
เหรออันนี้มันน่าจะเป็นเลขสองเนี่ยตรงนี้422เนี่ย
แต่ว่า4224มันเลขธูปอาจารย์มัน241
เหรอ
ถ้าเป็นเลขหนึ่งนี่จะแตกเลขธูปอาจารย์เลยนะ
เออเนอะ
แมน
เอออันนี้ยังไม่ออก
อ่ะเรารอดูก่อนนะคะเดี๋ยวแอดจะเอาตัวเลขให้ดูนะคะเพราะว่าน้องเขาจุดธูปก็ เป็นตัวเลขที่แปลก เป็นถือว่าแปลกเนาะ แปลก
ว่าแต่ก็มันสองด่านแล้วผมเคยจุดเป็นสองมีสอง
อันนี้เป็น เอาเป็นครั้งแรก
ปกติมันด้านเดียวนะครับ
อันนี้ครั้งแรกมาครั้งแรกค่ะแต่ว่าพี่สาวนี่มาบ่อยอยู่มาหลายครั้งอยู่
แมนแมนแมน อ๋อ แต่พ่อจะงามคือกันเนาะพี่กับน้อง เดี๋ยวถ้าผ่านไปจะไปแวะอุดหนุนเด้อที่ร้านเด้อ
ค่ะ
นะคะน้องก็อยู่ที่กาฬสินธุ์นะคะท่านผู้ชมใครอยากไปอุดหนุนก็ไปอุดหนุนได้นะคะ ที่ตลาดยามแลงเด้ออยู่กาฬสินธุ์นะคะ อยู่ เยื้องๆ แถวแถวอะไรนะสถานีตำรวจเนาะ ถ้าแถววงเวียนเนาะ
อันนี้อะไร
แต่ยังไม่ถึงวงเวียนหรอกเนาะ
สี่แยกมาทางเรือนจำค่ะ ตรงแถวมิสเตอร์
อ๋อ
DIY แล้วก็โลตัสน้อยค่ะ
อ๋อโลตัสน้อย ทางนี้โอ้ตลาดแลงทางนี้รู้จักแล้ว นะคะเดี๋ยวรอเลข
ออกมาเรือนจำเสร็จจะออกมาสาสขันค่ะ
ค่ะ
422ทะเบียนของ4 522
เอายังดีได้นี่ที่ใหม่บางคนจะได้แค่สองตัวนะคะ ของน้องน่าจะมีตัวที่สามด้วยเนาะ เอาพ่อแล้วบอก
สองหรือสามสองหรือสามได้สามสอง
สอง
ตัวไหน
ของเลยมัน
ของเอ้ยตัวไหนของเอ้ย
ที่ใหม่
ของเจ้าได้สองตัวบ่เอาได้70บ่ของเอ้ย
อันนี้07ค่ะ
ปาร์ตเลขอาจารย์หมดเลยนะนี่ ก็07
นี่07
ไปซื้อเลยอยู่ข้างหน้า มีอยู่ 30ล้านรออยู่ข้างหน้ามีอยู่สองใบน่ะอยู่นั่นน่ะ มีอยู่สองชุด
โอ้ยคนอยากได้ชุดใหม่อีดีตัวนี้
เมื่อกี้เจ๊ตังเอามาแล้ว70อ่ะ ลอตเตอรี่ไว้5ใบแล้วมั้ง โอ้ระวัง เอา36ก็มีตัวไหน อ๋อมันอันนี้ของเราเหรอ อ๋อของน้องผู้ชายได้36ตัวสุดท้ายตัวอะไรอ่ะ
635
เดี๋ยวเอาตัวเลขให้ดูนะคะท่านผู้ชม
ตอนนี้เขาบอกว่าต้องเบิ้ลนะเพราะว่าตอนนั้นมันเท่าไหร่นะ66แล้วก็44แล้วก็66ตอนนี้
สรุปแล้วของน้องเลขอะไรมั่ง
22 07ค่ะ
07
มีแค่2เห็นมันได้แค่2ตัวค่ะ
อ๋อแล้วของน้องผู้หญิง
ของน้องผู้หญิง422ค่ะ
422
ค่ะของน้อง
เป็นเลขของอาจารย์ด้วยเนาะทั้งสองคนเป็นเลขอาจารย์เลยเพราะว่ามัน ของอาจารย์241แล้วก็เลขธูป
ค่ะ
อันนี้จะเป็นเลขของอาจารย์แนวทางมันจะเป็น7007ให้07เลยพี่น้อง
07เลยสองตัวมันไม่ไป3ไม่ได้หรอมันไม่ถึง3
ได้แค่2เนาะ
ได้แค่2ค่ะ
อันนี้ของน้องผู้ชายเหรอคะ
ครับ
น้องผู้ชายนะคะท่านผู้ชมได้36มาด้วยกัน3คนเนาะ ก็ขอให้มีโชคลาภ
คนพี่น้องของใครจะแม่นกว่า
ของใครจะแม่น
ของใครจะ ขลังกว่า
ก็ให้เฮงรวยๆนะคะท่านผู้ชมนะคะสรุปตัวเลขก็จะมี224 36แล้วก็07นะคะเนาะน้องเมื่อกี้เขาเดินไปซื้อลอตเตอรี่แล้วเนี่ย
ค่ะไปซื้อแล้วค่ะไปจัดการเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณมากนะคะเฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนที่เข้ามานะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชม